สำหรับขั้นตอนนี้เราจะมาสอนการใช้งานเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆ ภายในเครื่องนะครับ เริ่มแรกให้กดปุ่ม Setting ที่ด้านหลังของเครื่องปุ่มเล็กๆนี่นะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าจออย่างที่เห็นนะครับ มาที่หัวข้อนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปครับ เขาบอกว่าให้กด Start ที่หัวข้อด้านบนนะครับ กด Start ค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ตอนนี้จะเห็นว่าว่างเปล่านะครับ เราจะตั้งค่าง่ายๆ เพื่อให้จำง่ายๆนะครับ เริ่มจากปุ่มแรกนะครับ A B C D E F อ่า เรียบร้อยนะครับ จอยสองก็ทำเช่นเดียวกันครับ กดปุ่ม Start ค้างไว้ สาม วินาทีครับ อันนี้การใช้งานก็จะง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นปุ่มเตะ ปุ่มต่อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะถูกเรียงลำดับไว้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วเราจะออกจากหน้าจอนี้ได้อย่างไรนะครับ เขาจะเขียนไว้ที่มุมขวาล่างนะครับ ว่ากด Start แล้วก็กดปุ่ม A ที่เราเพิ่งตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ มันก็จะเซฟตัวเองแล้วก็จะกลับมาสู่หน้าจอการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากเราตั้งค่าปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้ามา test ปุ่มที่เราเพิ่งตั้งค่าไว้เมื่อกี้ว่าตรงหรือเปล่านะครับ จะเห็นได้ว่าปุ่ม A B C D E F โอเค ปุ่มนี้คือ Active ใช้งานได้นะครับ ลองมาดูในส่วนของคันโยกกันนะครับ โอเคครับ ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่ม Start ปุ่ม Con ครับ ใช้งานได้นะครับ จอยสองครับ ใช้งานได้ครับ A B C D E F Start โอเคครับ เท่านี้ก็ตรงตามความต้องการของเราแล้วนะครับ แอดมินจะแนะนำให้เซตตามนี้ไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะครับ เสร็จแล้วจะออกก็กด Start กับตัว A อย่างที่เขาบอกด้านล่างนะครับ อ่า ก็จะออกมานะครับ มาในส่วนของ Inside Speaker นะครับ ว่าจะให้เสียงมันออกไหมนะครับ กดหนึ่งทีก็เป็นการปิดเสียงไปนะฮะ กดอีกทีเสียงก็จะออกที่ลำโพงที่ตัวเครื่องนะครับ ในส่วนของภาษา มีภาษาอะไรบ้าง เราก็กดดูครับ ภาษาอังกฤษ จีน นี่ก็น่าจะจีนอีกเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เกาหลีครับ ก็มีอยู่ สี่ ภาษานะครับ ไม่มีภาษาไทยนะครับ อพอตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยมาก็เซฟอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็รอสักครู่มันก็จะออกมาที่หน้าจอพร้อมเล่นเกมได้เลยครับ เราสามารถค้นหาเกมได้ตามชื่อเกมที่เราต้องการ สังเกตที่มุมขวามือนะครับ จะมีข้อความอยู่ สาม ข้อความนะครับ ก็คือ Search Recent แล้วก็โอเคนะครับ ถ้าเราจะหาชื่อเกม เราก็กดคำว่า Search นะครับ เขาให้กด C นะครับ พอกด C นะครับ อ่า ก็จะเข้ามาให้เราพิมพ์ชื่อเกมได้ อย่างเช่น เราจะค้นหาคำว่า Street Fighter นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยครับ Street อ่าพิมพ์มาแค่นี้ก็เห็นใช่ไหมฮะด้านด้านด้านซ้ายมือมันก็จะขึ้นคำว่า Street Fighter ขึ้นมานะครับ เราก็ เลื่อนคันโยกไปครับอ่ามันก็จะเกมทั้งหมดที่เป็นเกม Street Fighter นะครับก็จะขึ้นมาให้เราเลือกได้นะครับเป็นการหาเกมได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับท่านไหนที่รู้ชื่อเกมอยู่แล้วนะครับเราสามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะครับถ้าจะกลับไปก็กดตัว D นะครับเห็นที่เขาบอกไหมครับ ในมุมด้านขวานะครับตัว D A B C D กลับมาหน้าจอหลักได้เหมือนกันนะครับปุ่ม Recent นะครับสีเหลืองที่เห็นอยู่บนหน้าจอนะครับก็คือปุ่ม B เมื่อกดปุ่มนี้เข้ามานะครับก็จะเป็นเกมต่างๆที่เราเคยเล่นไว้แล้วนะครับเราไม่ต้องกลับไปหาใหม่สามารถเข้ามาเลือกเกมที่เราเคยเล่นไว้แล้วได้มันจะมารวมกันอยู่ที่หน้านี้นะครับเมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับเลือกเกมที่ต้องการได้นะฮะเมื่อเราอยากเข้ามาเล่นก็กด Start นะครับ กดบังคับไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเคนะครับอันนี้ก็เรา setting ปุ่มไว้แล้วนะครับก็ง่ายต่อการเล่นนะครับ ทีนี้เมื่อเราอยากจะออกจากเกมนี้นะครับก็ให้มาที่ปุ่มนี้นะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเล่นต่อหรือจะออกไปเลือกเกมใหม่นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ อันนี้เลือกออกนะครับแล้วก็จะไปเลือกเกมใหม่ก็ทำตามขั้นตอนนี้นะครับ นะก็จะออกมาที่หน้าจอเดิมนะครับ โอเค ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ